สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องเซียนหลิมไปกันต่อ คลิปนี้จะนำเสนอหลักๆก็คือ สูตรเก่าสูตรเดิมของปักหลักหน่วยบน งวดนี้เป็นงวดที่ 16ท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมา วันที่ 16 เดือน 8 68ผมเน้นไว้ที่ 10 กับหน่วยเนาะ ขีดไว้ แต่ก็ใช้คำว่ารอผล ผลรางวัลข้างบนหวยออก 65 ก็มาทั้งสและก็น นั่นเองท่านผู้ชม ทำไมถึงพูดคำว่าสอนอ เพราะว่าสองงวดหลังสุดมันไปที่หลักส ก็คือหลัก 10 ตัวนี้ก็ส ยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้ชม ยิ่งไปกว่านั้นอีก เดี๋ยวดูสถิติ มาติดล่างเนี่ย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง แล้วก็เจ็ดครั้งในรอบที่ผ่านมา ในรอบนี้ ข้างล่าง สถิติ ในรอบนี้ข้างบนออก 309 ข้างล่างออก 87 มันติด 8 352 ข้างล่างออก 20 ติดล่าง 2 392 หวยออก 06 เลข 0 ติดล่าง 246 ข้างบนออก 91 ติดที่เลข 1 324 ออก 26 มาสองตัวข้างล่างเลย มารอบนี้มาออก 852 852 ข้างล่างออก 50 มาสองตัวอีกครั้งหนึ่ง มารอบที่ผ่านมาลงซะหน่อยท่านผู้ชม ข้างบนออก 865 ก็ถือว่าเข้าอยู่ที่เดิมทีเป็นหลักหน่วยเนาะ เข้าอยู่ที่เลข 5 ก็ ส่วนหลัก 10 เลข 6 แล้วก็มาหลัก 10 ล่างอีก นั่นเอง ตามกันต่องวดนี้ ว่าจะได้ตัวใด งวดที่ 16 ประจำงวดวันที่ 1 กันยา 2500 1 กันยา 68 มาเอง ไปกันที่วิธีคิดวิธีคำนวณก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ผลรางวัลที่ออกงวดที่ 16 16 9 9 4 8 6 5 6 3 6 0 2 2 4 7 8 3 4 9 8 9วิธีคิดวิธีคำนวณหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งที่จุด หลักหมื่น หนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้ง หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2หนึ่งครั้งแล้วก็ ร้อย หน่วย9บวก8 17บวกกับ6บวก7 8บวก4 12บวก2 13 0ได้2ไปอีก1เป็น3 7 8 2 3 7 8ชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากัน มีคนถามหาอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่า15งวดติดนี่ สำหรับ มากที่สุดคือหลักหน่วย ไปหลักสิบอยู่3งวด ยังบ่ทันหลุดสอนอ10หน่วย ยังไม่หลุด งวดนี้ผมก็ให้คำว่าสอนอก็เลยกันเนาะ เนี่ยต้องใช้คำว่ารอผล ประจำงวดวันที่1 เดือน 9 68 18ทำไมเขียนอย่างนี้แหละอาจารย์ รอผล เอาฝากอีกแค่สูตรเพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกัน หลักหน่วย หลักหน่วยบน สูตรกำลังเดิน ชม ว่าจะชน สูตรนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะพาแจ็ค3งวดเนาะ ชม ผมจะใช้ตำแหน่ง3ตัวหน้า1 2แล้วก็ท้าย1 2มาดูวิธีคิด มาดูวิธีคิดสูตรนี้ตามงวดก็แล้วกันเนาะ ว่าจะเดิน ไปต่อเป็นระยะสั้นหรือเปล่าหรือระยะยาวก็ขอให้เดินต่อจาก10งวดขึ้นไป ปักหลักหน่วยบน เอา1 2 4 3 0 1 7 2 9 9 7 3 6ใส่กันไปเลยท่านผู้ชมบวกกันเลยแนวเรียง7บวก3เป็น10เหลือ6 9บวก2 11บวกกับ9ได้0 0บวก1ได้1บวกกับ7เป็น8 2บวก4 6 6บวก3 9หน่วยบนหน่วยบน ผลรางวัลที่ออก ในรอบนี้ ชุดคำนวณนี้ หวยออก2 4 6เอาวินอยู่ที่เลข6เด้อท่านผู้ชม เอารอบที่2 6 8 0 1 6 9หลุดเฟรมหลุดเฟรมจานหลุดเฟรม9 1 8 2 6 1 8 9 0เป็น8 7บวก9เป็น16สิครับ เป็น4ตีกรอบ หน่วยบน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 รอบถัดมา หวยออก3 2แล้วก็4เห็นไหมจ๊ะจ๊ะจ๊ะ หวยออก2 4เขาอยู่เด็ก4เนอะ ผู้ชมผู้ฟัง ไปกันเตียวรวบ13นำจุดนี้มาคำนวณ9 9 5 1 7 1 2 9 9 7 3 6 7บวก3เป็น10ได้6 1 2บวก9เป็น10 1บวก9อีกเป็น0 8เป็น9 8เป็น3 39ผิดจุดท่านผู้ชมผิดจุดล่วงอีกแล้วเส้นนี้ล่วงอีกแล้ว เขียนตัวเลขผิด เส้นริมกัน ไปเอาข้อมูลตัวนี้มาเขียนเห็นไหม299736ขออภัยนะครับท่านผู้ชมผิดจุด ตัวเลขเลยคาดเคลื่อนเป็นงงเลย ล่วงเกินท่านผู้ชมเลย อ่ะ ขออภัย เขียนใหม่ก็แล้วกันเนาะครับท่านผู้ชม ตาลายไล่ตา เป็นสีลวงๆอ้าว084 3 3 6 6เป็น12 2 8 9 8บวก5เป็น3ผลรางวัล52ข้างบน เลข2มา2ตัว เด่นสุดก็มาที่2นั่นเอง เอามาดูรอบปัจจุบันมันจะเป็นจังได รอบที่4ดีแน่นอน ผลรางวัล602247 602 247 834 989เอาบวกกันเลยจ้ะจ้ะจ้ะ9บวก8 17 7บวก9 16 8บวก3 11บวก4เป็น5 2บวก4เป็น6 6บวก7เป็น13เป็น8เอาตีกรอบให้กันไปเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม เอาหน่วยบนนะจ๊ะ1เดือน9 68เอารอผลสิจ๊ะ8356เอาไปเขียนใส่ข้างๆกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม จะได้ชี้ชัดๆอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่ะบ่ต้องเขียนหรอกเห็นจังสิ เพื่อสถิติเดินต่อตัวนี้จะได้เขียนเป็นงวดที่17เนี่ย ก็ได้มา2ชุดแล้วเด้อ ตัวที่ชนมีอย่างเนี้ยเอาเลข8ชน เลข3ชน เด่นสุด8กับ3จัดไปให้จุ่ม ชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากันตัวนี้ก็สายแข็งด้วยนี่เพราะท่านหลุด ล่างกระติดนะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาพิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากันขอบคุณและขอบคุณ
เจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับรอบนี้สวัสดีครับผม